ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ชื่อโครงการ ปฏิบัติธรรมวันแห่งความรักวงเล็บต้นกล้าต้นแบบคุณธรรม
นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น
เรื่องโครงการ ปฏิบัติธรรมวันแห่งความรัก เมื่อประมาณเดือนธันวาคม แล้วก็ต่อเนื่องเดือนมกรา ก็ได้ อ่านหนังสือพิมพ์นะอ่านหนังสือพิมพ์ก็ อีกเดือนสองเดือนนี้ก็คงจะถึงวันแห่งความรัก แล้วก็เด็กๆเราก็ ถูกหล่อหลอมด้วยกระแสวัตถุนิยม แล้วก็วัฒนธรรมจากต่างประเทศมา โหมกระหน่ำนะโหมกระหน่ำแล้วก็ทำให้เป็นปัญหาสังคม ขณะนั้นก็คิดว่าเรา อยู่ในทางเนี้ย นะ เราน่าจะช่วยอะไรกับสังคมได้บ้างนะ ที่คิดอย่างนี้เพราะว่า อาตมาก็มีโครงการต่างๆหลายๆโครงการที่ เป็นโครงการปฏิบัติธรรมเกี่ยวกับเด็กเกี่ยวกับเยาวชนซึ่งจัดมาก็อย่างต่อเนื่องนะ ก็เลยมีแนวคิดว่า ถ้าวันนี้วันแห่งความรัก ถ้าเราจะดึงเด็กๆเยาวชน มาปฏิบัติธรรมดีไหมในวันนี้แทนที่เขาจะไปเที่ยวไป มั่วสุมหรือว่าไปสังสรรค์อะไรต่างๆก็เลยว่าอยากจะ ทำโครงการนี้
เอวังกัลยาโน กิตติสัทโธ อัพภุคโต ก็กิตติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ได้ฟุ้งไปแล้วดังนี้ว่า อิติปิโสภะคะวา เพราะเหตุอย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น อรหัง เป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
คืออาตมาคิดว่าปีนี้คงไม่ทันแล้วเพราะว่าอาตมาก็มีกิจกรรมเยอะอยู่ที่จะต้อง ทำดูแลนะฮะอย่างเช่นปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพระราชกุศลแบบ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว งานปริวัติกรรมก็ดีนะ มันก็กิจกรรมก็แน่นอยู่แล้วก็หน้าที่รับผิดชอบก็เยอะอยู่เช่นมีหน่วยกู้ภัยวัดเก่าเจริญธรรมขึ้นมาซึ่งต้องดูแลสังคมภาพโดยรวมนะฮะทั้งผู้ป่วย เจ็บป่วยฉุกเฉินแล้วก็ อุบัติเหตุตามท้องถนนในเขตที่เราดูแลรับผิดชอบนะฮะ
ในขณะวันนี้ที่เป็นวันวาเลนไทน์ที่เพื่อนๆเลือกที่จะไปเที่ยว หรือออกไปข้างนอกไปเที่ยวคนรักแต่ผมชอบที่จะมาวัดมากกว่า เพราะเคยได้มาปฏิบัติธรรมหลายครั้งแล้วที่วัดเก่าแห่งนี้ครับ ผมชอบมากครับโดยเฉพาะกับพระอาจารย์พระอาจารย์
และมนุษย์ทั้งหลายพุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภะคะวาติเป็นผู้มีความเจริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ดังนี้แล
กลุ่มเป้าหมายของเราก็คือเด็กโรงเรียนทับปุดวิทยาซึ่ง เคยมาปฏิบัติธรรม ของ โครงการของวัดเก่านี้ ล่วงมาแล้ว 3-4 ปีโดยตลอด นะซึ่งนำโดยอาจารย์สัตวัฒน์ซึ่งเป็นคนพามานะฮะ
วันนี้ก็เป็นวันวาเลนไทน์ใช่ไหมครับ ความรัก ก็คือไม่ว่าจะรักพ่อรักแม่แต่วันนี้ผมคิดว่า ผมลองรักตัวเองดีกว่าเพราะว่าการปฏิบัติธรรมอย่างนี้ การได้วิปัสสนาข้ามคืนข้ามวันอย่างนี้ผมว่าการมันเป็นบุญกุศลที่ดีอย่างหนึ่งนะครับ
ก็มันก็ช่วงกับเข้ากระแสพอดีกระแสก็คือว่า วันที่ 14 กุมภาเนี่ย ส่วนใหญ่เราก็ไปลุ่มหลงเนี่ยลุ่มหลงในกระแสวัฒนธรรมตะวันตกว่าการแสดงความรักของฝรั่งก็ส่วนใหญ่ก็เน้นไปเรื่องทางหญิงชายนะฮะแต่การแสดงความรักของเราชาวพุทธนะฮะคือการแสดงความรักต่อครอบครัวต่อสังคม ต่อเพื่อนมนุษย์อย่างเด็กที่มาปฏิบัติธรรมวันนี้ กลับไปมีผลมากนะฮะเมื่อคราวก่อนนี้อาตมาบอกว่า พวกเธอเนี่ย ปฏิบัติธรรมกับพระอาจารย์มา พวกเธอลองซื้อก๋วยเตี๋ยวสักถุงหนึ่งวันที่กลับไปนะซื้อไปฝากพ่อฝากแม่และดู อากิริยาของพ่อแม่เธอจะเป็นยังไงแล้วก็มาเล่าให้พระอาจารย์ฟัง ซึ่งเด็กๆเขา อยู่คือโตมาเขาก็ไม่เคยทำอย่างนี้แต่พอได้ทำแล้วอย่างที่อาตมาสอนไป เขาก็กลับมาเล่าให้ฟังว่า แม่ดีใจมากจนน้ำตาไหลเลย แม่ก็ อึ้งอ่ะ เอ๊ะลูกเราเป็นอะไรไปเนี่ยอยู่ด้วยกันมาตั้ง10 กว่าปีลูกเราไม่เคยทำอย่างนี้ อย่างน้อยๆพฤติกรรมเปลี่ยนไป ใจอ่อนลง บางทีแม่กับลูกไม่เข้าใจกันนะ เช้ามาแม่ไปทำงานลูกมาโรงเรียนไม่ค่อยได้คุยกันนะฮะไม่ค่อยได้คุยกันนี่ก็ พอซื้อก๋วยเตี๋ยวไปแม่ร้องไห้เลย ดึงลูกเข้ามากอด ซึ่งลูกก็เขียนว่าคือมีใบประเมินกลับมาว่าลูกก็เขียนว่า แม่ไม่เคยกอดเราอย่างนี้นานแล้วนะ
ได้มาฟังเทศน์ฟังธรรมได้มาปฏิบัติธรรมจะทำให้จิตใจเรา แจ่มใสขึ้นมีสมาธิสามารถ นำความรู้และจำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้นะครับ เพราะว่าสิ่งที่พระอาจารย์สอนล้วนแต่เป็นสิ่งที่ดี ขึ้นอยู่กับว่าเราจะนำไปใช้เมื่อไรอย่างไร